ช่วงต้นตำรับครัวไทย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราหัวม้าลาย
ปัจจุบันกระแสความนิยมอาหารไทยเป็นที่ยอมรับในต่างประเทศ โดยเฉพาะเครื่องปรุงของไทย เป็นส่วนผสมที่ส่งเสริมความอร่อย เมื่อใดที่คิดถึงอาหารไทย ก็ต้องไม่ลืมอุปกรณ์จากประเทศไทยด้วยนะครับ ก่อนเลือกใช้ทุกครั้ง จึงต้องเลือกภาชนะที่มีคุณภาพ เพื่อให้ได้อาหารที่อร่อยและปลอดภัยครับ ผลิตภัณฑ์ตราหัวม้าลาย อีกหนึ่งสินค้าคุณภาพที่จะช่วยให้ความอร่อย ครบรส มีโปรแกรมอัตโนมัติในการทำอาหารต่างๆ ทั้งสุกี้ ต้ม ผัด แกง ทอด มีระบบกระจายพลังงานความร้อน ทำให้อาหารสุกทั่วถึงและลดการติดก้นหม้อ อีกทั้งยังถนอมคุณค่าทางโภชนาการ และปลอดภัยต่อสุขภาพทุกคนในครอบครัวครับ วันนี้มีเมนูอาหารเพื่อนบ้านอีกหนึ่งเมนู ที่มีหน้าตาและรสชาติที่สุดแสนจะน่ารับประทานมาฝากกันครับ โดยมีผลิตภัณฑ์ตราหัวม้าลายเป็นตัวช่วยสำคัญ กับเมนูผัดหมี่โกเร็ง ไปติดตามขั้นตอนการทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรก เริ่มจากใส่น้ำมันพืชลงในกระทะ Non-Stick Platinum Chef ขนาด ยี่สิบหก เซนติเมตร ตราหัวม้าลาย วางบนเตาไฟฟ้าอินฟราเรดตราหัวม้าลาย จากนั้นใส่หอมแดงลงไปผัดจนมีกลิ่นหอม แล้วจึงเติมเนื้อไก่และกุ้งสดลงไปผัดจนสุก จากนั้นใส่เต้าหู้ แล้วจึงเติมมันฝรั่งลงผัดพอเข้ากัน ขั้นตอนต่อไปใส่พริกชี้ฟ้าแดงโขลกละเอียดลงผัดจนมีกลิ่นหอม จากนั้นปรุงรสด้วยซอสมะเขือเทศ ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำหวาน พริกไทยป่น และพริกป่น ผัดจนส่วนผสมเข้ากัน จากนั้นใส่บะหมี่ฮกเกี้ยน ผัดให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วจึงใส่ไข่ไก่ลงไปยีในกระทะพอสุก ตามด้วยผักกวางตุ้ง ผัดอีกครั้งจนสุกนะครับ ตักใส่จานเสิร์ฟ บีบมะนาว เพียงเท่านี้เมนูแสนอร่อยของเราก็เสร็จพร้อมรับประทานแล้วล่ะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับเมนูผัดหมี่โกเร็ง เพียงแค่นำเมนูธรรมดามาดัดแปลงอย่างสร้างสรรค์ ก็จะได้เมนูใหม่ๆมารับประทานกันแล้วนะครับ ตอนต่อไปผลิตภัณฑ์ตราหัวม้าลายจะนำเมนูอร่อยอะไรมาฝากนั้น อย่าลืมติดตามชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ